สวัสดีครับวันนี้ผมได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญประจำตัวผมเองนะครับเป็นพระเครื่องที่เป็นแรงบันดาลใจครั้งแรกในการสะสมและศรัทธาในบารมีของพระเครื่องทุกสายนะครับก็คือพระนาคปรกกรุนาดูลพิมพ์กลางเนื้อแร่นะครับองค์นี้นะครับของผมนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ให้ชมรายละเอียดนะครับภายนอกให้ท่านสังเกตนะครับให้ทุกคนสังเกต เองนะครับว่าความเก่า แก่ และมวลสารตลอดจนคราบต่างๆนะครับร่องรอยต่างๆที่ปรากฏในองค์พระกรุณาดูลพิมพ์กลางของผมองค์นี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับ อันดับแรกผมให้ชมด้านหน้าก่อนเห็นไหมครับพระกรุณาดูลเนี่ยนะครับ สร้างจากเนื้อดินเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วสร้างจากเนื้อดินนะครับแล้วก็เอาลงไปเก็บไว้ในกรุนะครับมีการเทไขวัวลงไปเพื่อที่จะรักษาองค์พระ มวลสารที่อยู่ภายในก็จะมีหลายอย่างนะครับรายละเอียดในการจัดสร้าง แล้วพอเปลี่ยนไปตามกาลเวลาก็จะมีเนื้อ นะครับเหล็กแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กซึมเข้าไปในองค์พระด้วยนะครับ เนื้อต่างๆมวลสารต่างๆที่อยู่ภายในก็จะมีการก่อตัวหลอมรวมตัวกันนะครับ เปลี่ยนสภาพไปตามกาลเวลาแล้วทำให้เกิดแร่ต่างๆนะครับผุดออกมาจากองค์พระนะครับ แร่ต่างๆนั้นนะครับจะต้องผุดออกมาจากภายในองค์พระนะครับท่านเห็นนะครับทุกคนคงจะเห็นเป็นรูนะครับเห็นเป็นรูตรงนี้นะครับเกิดจากการที่พระสัมผัสกับอากาศนะครับ ในช่วงแรกๆของการอยู่ในกรุนะครับแล้วก็ จะเกิดเอ่อเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ทางเคมีนะครับมีการแปรสภาพขององค์พระแล้วก็เปลี่ยนสภาพดังที่เห็นนะครับพระนาคปกพิมพ์กลางผมองค์นี้เกือบจะเป็นก้นหอยนะครับแต่ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นแบบก้มตรงนะครับผมขออนุญาตให้ชมฐานด้านล่างนะครับเป็นแบบฐานตรงนะครับไม่ใช่ก้นหอยนะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับเพราะมีพิมพ์จิ๋วอีกนะครับเรียกว่าพิมพ์พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กยังมีอีกนะครับหรือพิมพ์จิ๋วแต่นี่พิมพ์กลางนะครับ อาการแต่ก็ถือว่าเล็กนะครับเมื่อเทียบกับนี่ก็ขนาดไม่ถึง ขนาดประมาณนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยของผมผมลองเทียบเทียบ ลองเทียบดูนะครับ นี้ นิ้วกลางนะครับ นิ้วก้อยกับนิ้วกลางก็ใกล้เคียงกันประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ชมความงดงามเป็นธรรมชาติแล้วผมไม่ต้องอธิบายมากนะให้ท่านชมอย่างละเอียดนะผมขออนุญาต พลิกไปที่ด้านข้างเห็นไหมฮะ ความงดงามผมไม่ต้องอธิบายมากไม่ต้องพูดมากนะครับ ผมไม่ใช้หลักวิชาการใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการพูดถึงองค์พระแบบเรียบง่ายอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลัง เป็นพระเนื้อแร่นะครับที่มีเหมือนคลั่งนะครับ ผุดออกมานะครับเป็นเหมือนแร่ที่ผุดออกมานะครับตอนแรกก็เป็นเนื้อดินปกตินะครับ พอต่อมาแปรสภาพกลายเป็นเนื้อแร่เลยนะครับตอนนี้พระกุณาดูล ทุกองค์นั้นแม่เหล็กดูดได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระที่สร้างเก่านะครับ เพราะพระกุนาดุลที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็สามารถที่จะผสมแร่เหล็กได้เช่นเดียวกัน แต่องค์นี้นะครับ คงไม่ต้องอธิบายหรือพรรณนาถึงความเก่าแก่นะครับ ให้ทุกท่านชมได้เลย ทุกคนชมได้เลยนะครับ ว่าเก่าแก่ขนาดไหน พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ องค์เล็กๆนี้นะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลเหมือนองค์ใหญ่ที่ผมเคยรีวิวแล้วอีกหลายองค์เดี๋ยวผมจะ รีวิวไปทีละองค์นะครับ ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความสำเร็จนะครับ ปราศจากอันตรายและแคล้วคลาด จากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงมีความอุดมสมบูรณ์พูนทรัพย์ ยิ่งด้วยอริยทรัพย์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ด้วยบารมีและแรงศรัทธานะครับ อันยิ่งใหญ่ขององค์พระธาตุนาดูนและพระกรุนาดูนองค์นี้นะครับ